มันมีอยู่จริงใช่ปะ ห้องเพดานสูงขนาดนี้ ให้ feel เหมือนอยู่บ้านไปอีก
ที่ Reference Kaset District กับห้องยูนิตใหม่ ทรี Bed VertiSpace เพดานสูง สี่จุดแปด เมตร
แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ห้องโปร่งโล่ง อยู่ง่าย ใช้ชีวิตสบาย
รองรับไลฟ์สไตล์คน gen ใหม่ ด้วย space ลงตัว แต่งให้ครบพร้อมเฟอร์สวยครบ collab กับ THINKK Studio ถูกใจสายมินิมอล
ดีไซน์เก๋ ซ่อน detail ปรับฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์คนอยู่อาศัย
Living Area กว้าง สูงโปร่ง สามารถ create มุมพักผ่อนได้ตามต้องการ จะย้ายที่เปลี่ยนมุมก็สบาย หรือแต่งห้องโชว์เพื่อนก็ทำได้เลย ไม่มีกั๊ก
มาพร้อมมุม sofa bed เป็นฟังก์ชันเสริมไม่เหมือนใคร ใช้งานได้หลากหลายมาก
เป็นได้ทั้งมุมพักผ่อน ห้องอเนกประสงค์ และพื้นที่ทำงานในตัว อยู่ใกล้หน้าต่างบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติเต็มๆ หรือกั้นเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ work ให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ทำอาหารก็ง่าย มีโซน pantry พร้อม hob hood sink และหน้าบานปิดช่วยเพิ่มพื้นที่ทำอาหาร
พื้นที่เก็บของก็เยอะ จัดของง่ายเป็นระเบียบ ด้านบนบรรยากาศน่าอยู่สุดๆ มีทางเชื่อมมองเห็นลงไปชั้นล่าง ให้ feeling เหมือนอยู่บ้าน
พร้อม double bedroom ห้องนอนถึงสองห้อง
ชีเสิร์ฟทุก moment จะนอนห้องไหนก็ฮิวใจ แถม service ครบอย่างกับอยู่โรงแรม ทั้ง concierge service บริการรีดผ้า ยี่สิบ ชิ้นต่อเดือน ทำความสะอาดห้อง หนึ่ง ครั้งต่อเดือนนาน หนึ่ง ปี พร้อมบริการหลังการขายจาก เอส ซี มีแอปรู้ใจ เปิดปิดไฟ แอร์ แจ้งซ่อม ให้ชีวิตสะดวกสบาย Reference Kaset District ดีไซน์คอนโดของคนรุ่นใหม่ Facility ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ตรงข้ามมอเกษตร ใกล้ บี ที เอส และแหล่งไลฟ์สไตล์ ลงทะเบียนรับส่วนลด หนึ่งแสน บาท